สวัสดียามเย็นครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับนะวันนี้ก็อยู่ห้องนะครับนะ ครับ เพราะว่ากะกลางวันคงเปลี่ยนกะนะครับนะ มื้อเช้าก็ไปเข้ากลางวันนะครับนะ ไม่รู้ว่าทำงานเพลินหรือเปล่านะครับนะมันเหมือนกับว่าเราเพิ่งเข้ากะคือได้แค่2-3 วันเองนะครับนะ รู้สึกว่ามันเร็วไงนะครับ ก็มากินข้าวเย็นทุกคนวันนี้อยู่ห้องนะครับนะ วันนี้ก็พักผ่อนวันหนึ่ง ครับ ก็ได้น้ำตกหมูนะครับนะแม่บ้านซื้อมาจากตลาดนะครับ แม่บ้านซื้อมานะครับนะแล้วก็ ข้าวสวยนะครับนะ แล้วน้ำตกหมูต้องคู่กับข้าวเหนียวนะครับนะแต่ว่าแม่บ้าน แกซื้อข้าวเจ้ามาแล้วนะครับนะก็ไม่เป็นไรกินได้นะครับ ง่ายอยู่ง่ายสไตล์ลุงโอนะครับนะ ลูกโดดด้วยนะครับ โดด ครับ มีกระหล่ำด้วยทุกคนกระหล่ำแช่เย็นนะครับจะได้กรอบนะครับนะ ถ้าผักแล้วเนี่ยถ้าอยากกินอร่อยทุกคนก็ต้องแช่เย็นนะครับนะ ก็กรอบ เดี๋ยวคอยฟังเสียงเรานะครับนะว่ากรอบหรือไม่กรอบนะครับ ข้าวทุกคน ฟังเสียง ผักถ้าเราแช่เย็นเนี่ยมันจะ กรอบก็มีความเย็นด้วยอร่อยทุกคนนะ แต่ถ้าเราไม่มีตู้เย็นเราก็แช่น้ำแข็งนะก็อย่าไปแช่นานนะ แช่ข้ามคืนไม่ได้ทุกคน ผักเน่านะครับ ฟังเสียง เราทุกคนถ้าผักมันกรอบนะ ผักกรอบแล้วเย็นอร่อยนะครับ อุ้ยชอบนี่ทุกคน มีผักลงก็ชอบแช่เย็นให้มันกรอบ ก็ให้มันมีความเย็นในตัวนะครับนะ จะอร่อย กินพริกได้ดีทุกคนนะครับ มันจะทำให้เรากระปรี้กระเปร่า รู้สึกสดชื่นนะครับ มันกินพริกนี่ แล้วก็เป็นยาระบายด้วยทุกคน พริก ถ้ากินน้อยไม่เป็นยาระบายนะ ก็อย่ากินเยอะ กินเยอะเกินประมาณ มันแสบท้องนะครับ ก็โอเคครับทุกคน งั้นก็แค่นี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคน สวัสดีครับผม